สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะออนก็มาถึงประเทศเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ จะใช้เวลาประมาณ โอ้โห 5 ชั่วโมงนะคะ จะใช้เวลาจากตอนนี้ไป 5 ชั่วโมงนะคะ และเราก็จะไปถึงที่โรงแรมประมาณ 17 นาฬิกานะคะ ซึ่งตอนนี้ประมาณเที่ยง 20 นะคะ ทุกคนคะออนเอาถนนหนทางของประเทศเยอรมนีมาให้ดูกันนะคะ ก็คือ ถนนหนทางประเทศเยอรมนีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ทุกคนเราสามารถขับเร็วได้นะคะ ตอนนี้นะคะป๋าก็ขับอยู่ที่ 150ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็เป็นถนนที่สามารถขับรถเร็วได้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกที่ที่จะสามารถขับรถเร็วได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเราต้องดูด้วยนะว่าจุดๆนั้นน่ะเขาให้ขับเท่าไหร่นะคะ ถ้าเขา speed ถ้าเขาlimit speed เราก็ควรได้ speed ตามที่เขาบอกนะคะ อย่างเช่นว่าเขาบอกว่าป้ายเขาเขียน 100 เราก็ควรที่จะขับที่ 100 นะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะเป็นถนนหนทางที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือจะชอบป๋าเขาจะชอบขับที่นี่เพราะว่าขับเร็วได้นะคะ บางครั้งนะถ้าไม่มีรถเลยเราสามารถ speed ถึง 170 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าที่เดนมาร์กไม่สามารถทำได้นะทุกคน เพราะว่าที่เดนมาร์กนะคะไม่สามารถขับเร็วได้ต้องขับตาม limit ที่เขาบอกเท่านั้นนะจ๊ะจะไม่เหมือนกันนะคะ ที่เยอรมนีก็จะมี limit ของเขาเหมือนกัน อย่างตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้ 120 นะ เห็นป้ายปะเราก็ควรที่จะลดเหลือ 120 นะคะ ตอนนี้ป๋าก็ลดลงมาเหลือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราไม่ควรขับเกินนะที่รัก เพราะว่าไม่อย่างนั้นตำรวจจะยึดใบขับขี่หรือไม่ก็สามารถยึดรถเราไปได้เลยนะคะ ใครที่มี plan จะมาเที่ยวต่างประเทศนะคะ เรียนรู้กฎกติกาที่ประเทศนั้นๆ ก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างออนเนาะมาอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กก็คือถ้าเราทำผิดกฎมันก็ไม่โอเคนะคะ ยังไงก็ขับรถระมัดระวังแล้วก็ตามกติกาที่เขาตั้งไว้ด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่ประเทศเยอรมนีนะคะ Spring Time ที่รักก็จะนั่นแหละต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเป็นใบไม้ก็จะผลิใบตกลงมานะคะ เออ เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยเขาเรียกอะไรนะ ใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ผลิเออ ประมาณนั้นนะคะที่รักคะ เดี๋ยวออนให้ดูบรรยากาศข้างทางนะที่รัก บรรยากาศข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้เลย นึกถึงทุ่งนาบ้านเราเลยเนาะจริงไหม นึกถึงทุ่งนาบ้านเราเลยที่รัก เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็คือถนนหนทางของประเทศเยอรมนีนะคะที่รักค่ะเดี๋ยวถ้าออนขับรถ ไปถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะมาให้ชมโรงแรมที่เราไปพักกันนะคะ สวยงามมากที่รัก